เตือนกลุ่มผู้สูงอายุ 200,000 รายนะคะทำสิ่งนี้ด่วนเพื่อรับเงินหมื่นค่ะ พร้อมเปิดสาเหตุ 2 สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยังไม่ได้รับเงินหมื่นในรอบนี้นะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้มีการโอนเงินหมื่นในเฟส 2 อยู่นะคะพูดกันถึงเฟส 2 เนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะอายุ 60 ปีขึ้นไป ลงทะเบียนเงินหมื่นหรือว่าเงินดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้เรียบร้อยแล้ว และไม่ได้เป็นกลุ่มในเฟสแรกนะคะไม่ซ้ำซ้อนกัน ผ่านเงื่อนไขของโครงการนะคะ ตอนนี้มีการโอนเงินกันไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็สามารถเข้าไปเช็คผลการโอนเงินได้ด้วยนะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะกลับเข้าไปเช็คกันได้เลย และล่าสุดก็มีการสรุปรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะคะว่าโอนสำเร็จกี่รายนะคะ และก็ไม่สำเร็จกี่รายมีสาเหตุอะไรบ้าง โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็มีการเปิดเผยผลการโอนเงินเงินหมื่นนะคะในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานะคะ โดยผลการโอนนั้นนะคะ มีการสั่งจ่ายนะคะ3ล้านกว่าคนเลย รับเงินแล้ว2ล้าน8นะคะ เหลืออีกประมาณ 200,000 คนค่ะ ที่ยังไม่ได้รับเงินก็คิดเป็นประมาณ 6.63% ก็ไม่น้อยนะคะทุกคน โดยสาเหตุสำคัญค่ะที่ยังไม่ได้รับเงินมี 2 สาเหตุด้วยกันนะคะ สาเหตุ 1 เลยอันดับ 1 เลย ซึ่งส่วนมากเป็นสาเหตุนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะ และสาเหตุที่2นะคะก็คือสถานะบัญชีนั้นมีปัญหาอย่างเช่น บัญชีถูกปิดไปแล้ว หรือบัญชีติดเงื่อนไขเป็นต้นนะคะ ก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะคะ แล้วเขาจะมีการโอนซ้ำอีก 3 รอบนะคะ ตามที่ได้บอกไปเลยในทุกๆ คลิปเลยนะคะ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนา แล้วก็ 28 เมษายนนะคะ โดยวิธีการแก้ไขเนี่ยก็ให้รีบติดต่อธนาคาร ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีเงินฝากให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญต้องเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าบัญชีมีปัญหานะคะ ให้ติดต่อธนาคารนะคะ เพื่อแก้ไขสถานะบัญชีให้พร้อมรับเงินด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้นะคะ ในแอปพลิเคชันทางรัฐเลย ตอนนี้เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐแล้วไปเช็คกันดูว่าของเราเนี่ยโอนสำเร็จหรือไม่นะคะ ทางภาครัฐก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ดำเนินการผูกบัญชีเงินฝากนะคะ เป็นพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย และก็ตรวจสอบกับธนาคารด้วยนะว่าบัญชีของเราสถานะเป็นแบบใดนะคะ ใช้งานได้อยู่หรือไม่ค่ะทุกคนในส่วนนี้เป็นของเฟส 2นะคะ และเฟส 3 ก็จะเป็นในกลุ่มบุคคลทั่วไปนะคะ และเฟส 3นะคะก็จะเป็นในกลุ่มของบุคคลทั่วไปค่ะ ที่ลงทะเบียนเงินหมื่นผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ถูกการพิจารณาเงื่อนไขตามโครงการ แล้วก็น่าจะได้รับเงินกันไปใช้นะคะ แต่ก็คาดว่าจะเป็นเงินดิจิทัลนะคะ ในช่วงเดือนมีนาหรือเมษายนนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่คนที่ไม่ได้สิทธิ์แน่ๆนะคะ ก็คือคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐ แต่ลงไม่สำเร็จค่ะทุกคน อันนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะผิดหวังนะ เพราะว่าคิดว่าจะไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะคะทุกคน และในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริง ๆนะคะ ก็จะต้องรอลงทะเบียนนะเดี๋ยวเรามีความคืบหน้าเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ไม่น่าจะเกินเดือนเมษายนค่ะ ใครติดตามข่าวสารอะไรอยู่อยู่เฟสไหนยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ แชร์ให้เพื่อนของเราฟังกันได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ